เออ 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 อะไรเนี่ย น้ำ
น้ำ
นี่พี่น้อง
สวัสดีครับ แม่ครัวมล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
คุณมนจะทำอะไรครับ
จะพามาดูต้นกล้วย
ดูทำไมครับ ต้นกล้วยเฉย
มันถึงเหี้ยน ทำไมมันถึงเหี้ยน มันเป็นเพราะอะไร
ค่อยตัดไปลองส้มตำไง
ข้อยบอกเจ้าหลายครั้งแล้ว เจ้าอย่ามาตัดของข่อย มันสิตาย เจ้าฮู้จักบ่ พ่อใหญ่เพชร
<laughs> โอเคครับผม รู้แล้วครับ
โอ้ มาตัดมัน ถ้าเกิดมันตายล่ะ สิเอาใส่กิน สิเอาใส่กิน
ไม่ตายครับ เดี๋ยวมันก็งอกใหม่เหมือนขี้เกียจนี่แหละ
โอ้
เวลาหางมันหลุดมันยังงอกใหม่เลยขี้เกียจ
พ่อแม่นี่ห้อยตัดนี่ พ่อแม่พี่น้องนี่ เป็นตาจมบ่พี่น้องว่า มันกำลังขึ้น กำลังงอก กำลังงาม ก็เสียมันตายกะทันหันบ่
<laughs>
มาเบิ่งดูมีด้วงบ่
เอาโอเคครับ วันนี้พามาเบิ่งตัวด้วงพี่น้อง
กล้วยก่อน
มาดูตัวด้วงครับผม
มันกินเหี้ยนมาแล้วต้นกล้วยคนนี้ เกิดมันตายนี่สิได้ใส่กินมัน
นี่บ่แม่ มันเป็นจังไดอยู่ มันกอดอยู่ในใบนี่บ่
มันเป็นบุ้งบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหนไหน
อ้าว ถอยไปยังนี่
เอากัดสะเบิงนี่แล้ว
มาเบิ่ง มาถอย โอ้ เป็นไงเนาะ
กัดถอยออกเพื่อให้แม่ได้ทำสบายๆ นี่แหละ
ทำไมมันมีมดอ่ะ
โอ้ มันมดจอมันตายหมดแล้วพ่อว่า นั่น
เป็นตาย่านให้ขวกกระย่านน้ำเด้
โอ้ มดจอตัวเขา
นี่ นี่
นั่นไงตัวเขาน่ะ นี่ไงพี่น้อง เห็นไหม
กินได้เด้นี่ ดักแด้ได้นี่
เออ
นี่ ไปจีกินนี่
มาเจาะเขาแบบนี้ เกิดเขามาเอาเขาก็ตายที่เขาอะเนาะ
บ่ตายมันก็สิเป็นบ้งนี่
บ่แม่นความหมายมดแดงจอเขา
อันนี้มันเป็นดักแด้ได้นี่พี่น้องนี่
เอ้ย
ไปคั่วกินได้ ทอดกินได้นี่
อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยพี่น้อง
เออ เหี่ยนเบิดละต้นกล้วยเขานี่ โอ้ย กัดเจ็บอีกแล้วหมด อันนี้ก็ได้
กัดเจ็บเด้
อันนี้หักเป็นโตบ้งแล้วได้นี่ เออ ยังอยู่ เนี่ยถ้ามันมีหลายโตนี่
สอง
เห็นป่ะนี่ พี่น้อง
น้องเขาน่ารักมาก
ชิเมโจได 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 เอาหัวใจเธอมา
แต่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 
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่เข้า โอ๊ย ชิเมโจไดเนาะ
ชิเมโจได
มีได้คิงเอ้ย สองอันพุ่นนี่ เอาไปทอดกินเอาเด้อนี่เด้อ ใส่หม้อมันแล้วก็ทอดกินนี่อร่อยมากนี่ โอ้ย มันเอาไปกินต้นกล้วยเขาเนาะ ต้นกล้วยเขา
มีสองตัวแค่นี้บ่
มีแค่สองตัว
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ครับ
โอ้ย หมากพริกเต็มต้น เขาก็สิเก็บพริกแหละพี่น้อง ย่านมันเหี่ยว ย่านมันตาย ถ้ามันตายแล้วมันสิบ่มีกิน ต้องเก็บออกได้พี่น้องเอ้ย
ที่มันดกเป็นตาอ่อนซ่อนนะพี่น้อง
เก็บลายเถื่อได้เด้นี่ เก็บหน่วยแก่มัน
อ๋อมันดกค่ะอีหลีในต้นนี้เนาะ
แม่นแล้ว ดกคักอลี
มันฝนดีพี่น้องฝนดีปีนี้
เก็บไปไว้ตำเจียวตำจุนี่แหละหาเอาหน่วยแก่ๆมันนะ ไม่ได้เก็บเบิดดอกพี่น้อง เลือกเอา บางเทื่อสิเฮ็ดแจ่วปลาแดกแมลง
พริกอันนี้เผ็ดเผ็ดพอครับว่าต้นนี้นะ
เผ็ดค่ะ จี๊ดจ๊าดเลยแหละ
เผ็ดจัด
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เผ็ดร้อนอย่างแรงฮิ ถ้าพริกไม่เผ็ดไม่อร่อยนะคะทุกคน ต้องให้มัน อันนี้พริกของมันปลูกเด้อจ้าของข่อยปลูกพี่น้องเสือบอกว่าข่อยนี่เห็นว่าจังซี่นะ เบิ่งหน้าต้นกระท่อมมาถ่ายให้แม่นิ่มเบิ่งแน่ล่ะแม่นิ่มแล้วถามหาอยู่ว่ามันฮอดไสแล้ว นั่นต้นกระท่อมก็ใหญ่แล้วเบิ่งนะแล้วเขาสิยืนเฮียงมันเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิซ้ำข่อยแล้วบ่ โอ้มันพี่อะไรเนี่ยน้ำ
น้ำ
นี่พี่น้อง
<laughs>
ข่อยเราตกใจพี่น้องก็นึกว่ามันยังกัดข่อย น้ำแม่นมึงเนี่ยนี่ซี่กระเด
ถือยังกัดดูถือยังตอดดูไรจนคิดจะว่ามันจะตอด
มันระแวงค่ะ
เออ
ไปหา <laughs> หน่อไม้กระแตนตอดแตนต่อย เพราะน่าเพียงคออะไรไหม
เอ
มีกระท่อมก้านแดงเด้อพี่น้องเด้อ
อ อ้าว
ปลูกไว้นี่แหละพี่น้อง
มีแต่ต้นซ่าข่อยละไก่บ่ไปขวางคุมนี่ไก่มาจัดการของข่อยพี่น้องเลย
แล้วก็หาซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่อีกอยู่ ต้นกันชงมันเป็นกัญชาดอกที่เราซื้อมานะ
กันชง
กันชงกัญชามันเป็นพี่น้องกัน
ต้นมะเขือก็ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ต้นหนึ่ง
เก็บซะ อยู่แต่ก็ซื้อพริกกินอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าหยังมันพริกคนละชนิดกันเวลาเขาตำหุงตำหยังเขาก็ใส่หมักพริกแดงเนาะค่ะเนาะ
โอเคโอเค
แต่ว่าเวลาเขาแกงหน่อไม้หรือว่าแกงหั่นแกงหมี่ค่ะนะ หรือว่าตำแจ่วเอาไปคั่วเด้อพี่น้องเอาไปคั่วให้มันสุกแล้วมาตำแจ่ว ใส่ผักบัวผักหอมป้อมแล้วก็ ตอนปลาแดกเด้อพี่น้อง
อืม
แล้วก็จ้ำกินข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ของแซ่บแน่นอน ลักษณะต้นนี้น่ะ ดูจากลักษณะแล้วนี่มันคนละชนิดกันเด้อนี่เด้อ ต้นหนึ่งนี่สิเป็นหน่วยป้อมๆสั้นๆอีกต้นหนึ่งสิเป็นหน่วยยาวๆเพราะว่ามันเป็นคนละต้นกัน ที่ว่ามันปลูกแล้วมันไม่ได้แยกนะพี่น้องมันจุ่มกันเลย
อืม
เลยเป็นจังซี่ เก็บบ่หลายดอกพี่น้อง เก็บพ่อไว้กินนี่ละ กินจากเถื่อสองเถื่อกับพ่อ เอาไว้แยงนำ
มันเต็มต้นดีเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้ว
เบิ่งแล้วก็งามพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแล้วก็
สดชื่นนะ
งามหูงามตา
ใช่ จ้ะ มีผักสวนครัวนี่ก็เบิ่งเฮ็ดให้งามหูงามตา หาบักถั่วมาปลูกอีกเฮาบัดนี้เนาะ
แม่น ข้อยสิปลูกหมากถั่วอยู่ มีพี่น้องเพิ่นบอกมาอยู่ ถ้าข่อยมีที่หลายปานนั้นน่ะ ข่อยสิปลูกเบิดคู่อย่าง แม่นอยู่จ้ะ คำว่าเบิดคู่อย่างนี่คือหนึ่ง เฮาก็ต้องแบบ เฮามักกินอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้นเด้อพี่น้อง ถ้าสิ่งใดบ่กินแล้วข่อยบ่ปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเข้าใจเด้อพี่น้อง คนเฮาแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนอาจจะคิดว่าปลูกทุกอย่างที่มี แต่ข้อยคิดว่าถ้าข้อยบ่กินแล้วข้อยบ่ปลูกพี่น้องค่ะ แต่ในตกแล้งมานี่ข้อยก็สิปลูกผักบัวเนี่ย ข้อยสิปลูกผักบัวแบง ปลูกผักบัวไว้กินพี่น้อง ผักกาดหว่านไว้กิน หมากพริกหมากพลอยนี่ละ แนวที่เฮากินประจำเนาะ อันใดบ่กินก็บ่ปลูกดอก ถ้ายามแล้งนะ ปลูกหลายก็บ่ได้ น้ำบ่พอกันใช้พี่น้อง ถ้ายามฝนนี่โอเคอยู่ แต่ว่าสิไปเอาต้นขนุนมาลงทางข้างทางหลังนี่ ต้นบักมี่ข่อยก็ต้นน้อยๆหนึ่ง บ่ใหญ่จักเทื่อ ต้นมะกรูดก็ซื้อมายามใดก็ตาย จักเป็นหยังพี่น้อง ปลูกต้นมะกรูดบ่รอด แต่ปลูกแนวอื่นหาได้อยู่พี่น้องค่ะ เอาต้นมะเขือต้นนี้ก็มีหมากอยู่เนาะ เก็บเอาซะ สาเหตุที่ตัดมะเขือถิ่มก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มดแดงไฟเกาะมันแล้วเวลานั้นน่ะเฮาย่างมัน มันก็กัดเฮานี่ เฮาก็เปื่อยพี่น้อง เห็นบ่ว่าเราก็กัดแล้วนี่ เห็นบ่ หมากพริกเนี่ยเขาอวบๆ แต่หมากพริกต้นนี่หาบอกไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ค่อยเผ็ดได้ต้นนี้ นี่เบิ่งหมากมันนี่ สีขาวๆ มันสิต่างกันเด้ เห็นบ่ สีมันสิบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวนี้สีเขียว ตัวเขียวนี่เผ็ดอยู่ แต่ตัวขาวๆ นี่มันสิบ่ค่อยเผ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอานี่ ก็เก็บผสมประสานกันไปเด้อพี่น้อง สมัยตะกี้น่ะ เคยไปรับจ้างเก็บหมากพริกอยู่ได้ โลละจักบาทนะ โลละ 3 บาทบ่ หรือ 4 บาท จะจำบ่ได้
ได้หลายไหมแม่
หลายแล้ว ยอดมันนี่ก็สามารถกินได้เด้อพี่น้อง เอาไปแกงใส่หั่นใส่นี่ก็ได้คือกัน ยอดบักพริกนี่
เวลาบ่มีใบยานางเนาะ
มันเกี่ยวอะไรไม่มีใบยานาง
เอาเวลาแกงหน่อไม้นะ ถ้าเราไม่มีใบย่านางเราก็เอานี้ช่วยได้นะ
เออ ช่วยได้อยู่ แต่ก็บ่แซ่บดอก
เออ แต่ก็บรรเทาได้ เขียวเหมือนกัน
เก็บยอดมันนี่ใส่แกงปูแกงปลาได้เบิด ยอดบักพริกนี่ก็เป็นสมุนไพรชีวิต <laughs> ชนิดหนึ่งพี่น้องค่ะ ป๊าดน้อง
เอา พ่อย่างมานี่ครับ
มันเก็บหลายบ่ได้ดอก
แม่น
ย่านมันเบิด
มันกินบ่ทันเหี่ยว
แพงไปกินได้มีอยู่สองต้นนี่พี่น้องค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับ อยู่หั่นครับ <laughs> มาเป็นซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออ เถอะ อันลาคลิปให้หน้าแน่ เด้อพี่น้อง หลานพี่น้อง
คลิปใหม่เด้อ
<laughs> น้องสาวเจ้าเฮ็ดหยังอะล่ะ เด็ดขี้ดิน เอาพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อแลงช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮา เสียหนังกินแซ่บๆ ค่ะ ติดตามในช่องสาวลาวบ่าวอีสานเด้อ ว่าน้องมนต์สิมีเมนูหยังแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินนะครับผม